สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นมีดพับจากจีนนะครับผม ซึ่งเป็นมีดพับที่เป็นมีดพับที่เปลี่ยนใบมีดโกนนะครับผม ก็ในแพ็กเกจก็จะมีกล่องครับผม ไม่ระบุยี่ห้อมาผมถึงระบุยี่ห้อมาก็อ่านไม่ออกครับผม พับพร้อมกล่องครับผม แล้วก็ใบ ใบมีดโกนนะครับผม สองสองใบครับผมที่เปลี่ยนได้ครับผม เราจะมาดูรายละเอียดกันครับผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นมีดพับที่ เล็ก เกินคาดนะผมกว่าที่คิดไว้นะผม คิดว่าขนาดมันน่าจะ สักประมาณนี้ได้ความเข้าใจของผม อันนี้เป็นมีดพับขนาดเล็กครับผม แต่ถ้าเปรียบเทียบไซส์ดูแล้วก็จะเห็นว่า ต่างกันพอสมควรนะครับผม ตรงนี้ละ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะผม งานค่อนข้างดูภายนอกแล้วดูดูดีนะผม ด้ามจับก็เป็น จี สิบ นะผมสีน้ำเงินนะผม มี texture ลวดมี texture นะผมลวดลายอย่างที่เห็นนะผมขวางขวางเล็กๆ มี back spacer ด้านหลังด้วยผม มีที่ร้อยพวงกุญแจร้อยเชือกด้วยผม ด้านหลัง ระบบเปิดเป็นแบบ flipper tab นะผม ระบบล็อกก็น่าจะเป็นแบบ liner lock ครับผม เอ่อถือว่า โอเคครับผมดูแล้ว ค่อนข้างสวยงามดีครับผม เดี๋ยวเราเป็นระบบ flipper tab นะครับผม flipping เราไปดูด้านในใบมีดกันครับผม ด้านในใบมีดก็จะเป็น ทรงเนี่ยผม เป็นใบมีดแบบทรงเนี่ยผม โค้งๆเนี่ยผม ทรง clip point ครับผม เขาระบุ number มาด้วยผม number ยี่สิบสี่นะผม เวลาสั่งซื้ออะไรมันน่าจะเป็นรหัสบอกนะผม ยี่สิบสี่นะผม ผมไม่แน่ใจว่าใบอื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะผม เดี๋ยวเราแกะดูอีกใบหนึ่ง ครับผม มีเบอร์ number ผมยี่สิบสี่แสดงว่าถ้าเผื่อเราใช้ไปจนหมดแล้วนะผม เราก็ระบุ number นี้นะผมเวลาไปค้นหา search หา ตอนที่เราหาซื้อครับผม เดี๋ยวดู action นิดหน่อยครับผม ก็โอเคครับผม แต่มีดมันเล็กไปหน่อยนะผม แต่ว่าก็ เปิดปิดก็สะดวก สะดวกดีครับผม นะครับผม เดี๋ยวไปวัดขนาดนะผม ดูว่าขนาดเท่าไหร่ ขนาด วัดยังไงดี วัดตั้งแต่ ปลายใบจนถึงโคนตรงนี้นะผมก็อยู่ประมาณห้าเซนครึ่งครับผม ใบมีดโกนก็ สิบสอง สิบสองเซนนะผม เอาเถอะ ความยาวโดยรวมก็ประมาณสิบสามเซนนะผมเฉพาะด้ามจับก็เจ็ดเซนนะผม ความหนาของสันตัวด้ามนี้ สัน สองมิลนะผม เดี๋ยวลองทดสอบการตัดดูนะผม ใบมีดโกนจะคมไหม โอ้อย่างว่าครับผมมีดโกนก็ต้องคมอยู่แล้วผม แต่ว่ามันอาจจะคาสันนี่ก็ได้ครับผมเวลาเฉือนนะผม เฉือนกระดาษลังครับผมแต่ก็ตัดได้ครับผมต้องตัดปลายๆหน่อย คมคมอยู่แล้วครับผม นะครับผมกระดาษบางๆ พร้อมกับแผ่นพลาสติก ก็ยังขาดง่ายๆนะผม ไม่ต้องห่วงครับผมมีดโกนหมดคมก็เปลี่ยนนะผม ต่อไปเราก็จะไปทำการเปลี่ยนดูครับผมเปลี่ยนใบมีดว่าทำยังไงครับผม ผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะผมแล้วก็ยังไม่มีคู่มือนะผมแต่ผมจะลอง งัดดูนะผม ทำยังไงเนาะ อาจจะช้าหน่อยนะผมเพราะว่าไม่เคยทำนะผม โอ้ เนี่ยผมได้แล้ววิธีใส่ก็ ดันเข้ามาผมก็สวมเข้ามาแล้วผม เวลาเอาออกก็ ให้ใบมีดนะผมมันพ้นไอ้ แท่งเนี่ยผม ให้มันพ้นนะผมแล้วค่อยดันขึ้นนะผมนี่ครับผม ดูใหม่นะผม ดันขึ้นให้มันพ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ดันไปครับผม ขาเข้ามาก็เสียบตามร่องนี่นะผม เวลาใส่ครับผมจะมีร่อง ตรงปลายตรงนี้ครับผม ดันมา แล้วก็เข้ากลับนะครับผม ก็ไม่ยากครับผม โอเคครับ สรุปมีดพับเอ่อ เอ่อเรียกอะไรดีมีดพับ ใบมีดโกนตัวนี้ผม <laughs> ก็ถือว่าเป็นมีดพับที่ มีขนาดเล็กมากผม ก็ เหมาะครับผมกับงานตัดสติกเกอร์ผมที่ผมซื้อมาก็เพราะว่าผมอยากไปตัดสติกเกอร์ผม เล็กๆอย่างนี้ก็ก็โอเคครับผมมันก็จับได้อยู่ครับผมเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเรา ประมาณนี้ผมเวลาเราตัดสติกเกอร์มันก็จะพอดีถ้ายาวไปมันก็จะกูเกะกะใช่ไหมผมที่ทำสั้นมาก็เขาน่าจะเน้นเรื่องตัดสติกเกอร์เป็นหลักหรือว่าตัด detail detail cutting อะไรพวกนี้ผม ก็ก็โอเคครับผมคุณภาพการผลิตก็ดีครับผม ผมซื้อมาในราคาไม่ถึงสองร้อยนะผมน่าจะร้อย เอ่อเก้าสิบบาทประมาณนี้ครับผมแต่ว่าที่เขาตั้งราคาขายไว้ก็สองร้อย สามร้อยขึ้นไปนะผม แต่ว่าผมได้มาในช่วงลดราคาหรืออะไรนะผม ก็โอเคครับผม ผมเองก็อยากได้มานานนะผม ก็กระทัดรัดสวยงามดีครับผมคุณภาพการผลิตก็น่าจะดีอยู่ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดู มีดพับใบมีดโกนไว้เพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ